ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ท่ามกลางเสียง ของเมืองหลวงนะครับ กลางห้าแยกลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ วันศุกร์แล้วนะครับ ก็ รถราก็ขวักไขว่แหละนะครับ ก็เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือน สิงหาคมนะครับ พร้อมกับข่าวใหญ่ในบ้านเรานะครับ สุดท้าย ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มี ความเห็นออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อบ่ายวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าท่านนายกนะครับ แพทองธารก็ ไม่ผ่านมาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญแล้วกัน เอาพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่า เป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้งหนึ่งของบ้านเมือง ของเรานะครับ จะไปทิศทางใดก็ครม.ก็พ้นสภาพไปตามท่านนายก แล้วก็คงจะต้องสรรหานายกใหม่หรือจะมีแนวทางอย่างไรก็เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ส่วนแม่แวดวงฟุตบอล โดยเฉพาะฟุตบอลอังกฤษนะครับ ข่าวของ การ จับสลาก แบ่งไม่ใช่แบ่งกลุ่มนะรอบ ซุปเปอร์ลีกนะครับเฟสลีกนะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ก็จับ สลากออกมาแล้วนะครับ เตะกัน8นัด ถือว่าจับสลากกัน โอ้มันดูยากจริงๆนะดูให้เข้าใจยากและก็แม่สุดท้ายก็ไม่รอดอีกจนได้นะครับหงแดงลิเวอร์พูล รอบนี้จับสลากมาเจอกับเรอัลมาดริด คู่ปรับตลอดกาลในเวทียุโรปนะครับ ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเรอัลมาดริด อินเตอร์มิลานนะ ขาเก่านะครับ PSV ไอโอเฟนนะครับ แล้วก็มีแอตมาดริด ทีมจาก อาเซอร์ไบจานด้วย ดูยากดูยากดูยากจริงๆนะครับนี่เป็นปีที่2แล้ว ในการ ใช้ระบบ การเล่นในรอบ แรกๆใหม่นะครับก็เดี๋ยวติดตามเอาให้มัน นิ่งๆก่อนนะครับค่อยๆมาวิเคราะห์กันว่าทีมใดจะ มีโอกาสมันทีมดังนี่ส่วนใหญ่มีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นในรอบ น็อกเอาท์อยู่แล้วนะครับเพราะเขาเอาตั้ง16 ทีมใช่ไหม32 คัดเหลือ16 8 ทีมเนี่ย1 ถึง 8นี่ไปแน่นอนแล้วก็เอาทีม ที่คะแนนที่ดีที่สุดลึกมา เพลย์ออฟ <laughs> เห็นไหมจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ ค่อยแน่ใจว่าระบบการแข่งขันเนี่ย เขาเอา16 ทีมเนี่ยเอานะ1 ถึง 8นี่แน่นอนนะครับเมื่อเอาคะแนน หลังจากที่เตะไป8นัดของแต่ละทีมมาเรียงกันเนี่ย1 ถึง 8เข้ารอบอัตโนมัติส่วน งงอ่ะงงขออภัยจริง <laughs> เอา ที่9ถึงที่24นะ มาจับสลาก เตะ เพลย์ออฟแหมจะเรียกว่าเพลย์ออฟไหม <laughs> นะหาทีมอีก8ทีมไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายเอ้าก็ ยังไกลนะครับ ที่เป็นข่าวที่ฮือฮาก็วันนี้นะครับ หลังจากมีข่าวว่า แหมเก้าอี้ของรูเบน อโมริมนี่ชักจะสั่นคลอนแล้วนะครับหลังจากผลงาน3นัดแรกเปิดฤดูกาลมานี่ยัง ควานหาชัยชนะยังไม่เจอเลยนะครับแพ้ไป2นัด เสมอ1นัดนะครับตกรอบ คาราบาวคัพด้วยนะครับโดย แหมของทีมในระดับดิวิชั่น4ทีมลีก2นะครับ ก็เรียกว่าทำให้ เอกฉันท์นะตอนนี้แฟนผีนะแฟนปีศาจแดงนี่เอกฉันท์เลยนะ <laughs> ไม่ต้องไปถามใครเลยว่า ไม่ให้โอกาสของอโมริมอีกแล้วนะเพียงแต่ว่าบอร์ดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอายังไงแค่นั้นแหละนะครับแล้วบังเอิญนะครับวันนี้มันจะช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะครับ โรเร่กุนนาโซชาอดีตโค้ช ปีศาจแดงผู้เล่นและก็โค้ชปีศาจแดงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คุมเบซิกตัสอยู่นะครับ ถูกปลดออกจากตำแหน่งในวันนี้พอดีนะครับ แล้วก็ไล่มาติดๆนะครับอดีตโค้ช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกคนหนึ่งนะครับโจเซ่มูรินโญ่ โค้ชของเฟเนบาเช่นะครับ ก็ถูก ปลดเรียกว่าแยกทางนะครับปลด ออกจากตำแหน่ง ผู้จัดการทีมเฟเนบาเช่นะครับ ทั้ง คุณโอเล่กุนนาโซชาแล้วก็ โฮเช่มูรินโญ่เนี่ย แหมนะ ไปทำทีมในลีกตุรกีก็ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จแหละนะครับสุดท้ายก็ถูก บอร์ดสโมสรทั้งเบซิกตัสและก็เฟเนบราเช่ปลดออกจากตำแหน่ง มันก็เลยมีข่าวพัวพัน ผูกโยงมาถึง ตำแหน่งผู้จัดการทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่ง ถ้าหาก สุดท้ายแล้วอโมริมไปไม่รอดนะครับ ก็ต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่แหละนะครับ แน่นอนชื่อ ซ้ำๆเดิมๆอาจจะยังไม่ถูกพูดถึงนะครับเพราะว่า เมื่อวานซืนนี้ข่าว มีหลายคนนะพูดตำแหน่งนี้แต่พอวันนี้ มูรินโญ่ แยกทางกับเฟเนบาเช่ ก็มีโอกาสสูงเป็นไปได้ที่ บอร์ดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ ไปไหว้วานให้มูรินโญ่มา กู้ สถานการณ์อันเลวร้ายอันตกต่ำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการชั่วคราวก็เป็นได้ใครจะไปรู้ติดตามนะครับ ก็นี่แหละฟุตบอลนะครับมันก็มีวิถีของมัน มาก็แล้วก็ไปผลงานก็เป็นเครื่องพิสูจน์ อย่างอื่นก็เป็นไปตามวิถีนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ มีสุขทุกคน ขอให้บ้านเมือง ดำเนินต่อไปด้วยความเรียบร้อยนะครับยินดีทุกกันวันนี้สวัสดีครับ